สวัสดีค่ะหมอนัทหมอต้น
ครับ ครับ
วันนี้นะคะจะมีคำถามค่ะเรื่อง ไทรอยด์ต่ำ
อืม
ว่าเราจะรักษากันยังไงดี
ครับก่อนไหมหมอต้น
หมอนัท
ไทรอยด์ต่ำ
หมอนัทเกริ่นก่อนเลยก็ได้ครับผม
ทำไงดี <laughs> ไทรอยด์ต่ำนะจริงๆไทรอยด์ต่ำมันก็คือการที่ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ค่อย alert อะธาตุไฟน้อยหัวใจทำงานน้อยฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นไทรอยด์ต่ำก็จะมึนหัวง่าย มือชา เท้าชารู้สึกเสื่องซึมหงอยเหงา ได้ง่ายฉะนั้นวิธีการแก้คือว่า ทำไงก็ได้ ให้ร่างกายถูกกระตุ้นแต่ ต้องกระตุ้นบ่อยๆอย่าไปกระตุ้นแบบทีเดียวเลิกอะไรเงี้ยแบบไปสวนลุมวันเดียวเลิกเงี้ยไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าเอ้ยฉันจะออกกำลังกายโดยการ cardio ไปเดินเร็วสักประมาณสัปดาห์ละ3วัน วันหนึ่งก็ประมาณ30นาทีถึง45นาทีอย่างเงี้ยพอกระตุ้นด้วยการ cardio เดินเร็วกระโดดเชือกเล่นฮูลาฮูป วิ่งเหยาะๆอะไรว่าไปนะครับ พอเราทำแบบนี้ได้เนี่ยหัวใจทำงานดีธาตุไฟเยอะขึ้นสมุนไพรที่ทานได้สำหรับแนวคิดผมนะก็จะใช้พวกยาหอมก็โอเคนะบำรุงหัวใจได้สาหร่ายเกลียวทองบำรุงหัวใจได้กินตอนตื่นนอน หลังอาหารก็กินพวกสไตล์แบบเบญจกูลน่ะถ้าที่คลินิกเขาจะมียาชื่อยาขับลมเขาจะใส่เบญจกูลผสมขมิ้นเข้าไป คราวนี้ ระบบย่อยดีขึ้นพลังงานดีขึ้นพอคุณออกกำลังกายเนี่ย พลังธาตุไฟเพิ่มเนี่ยภาวะไทรอยด์ก็น่าจะดีขึ้นได้ภายในประมาณสัก2เดือนนะครับพอดีขึ้นยาก็ลดลงไปอ่ะความเห็นหมอต้นบ้างว่ายังไงบ้างครับนี่เลยไม่
ความเห็นของผมเนี่ยก็ ไปสื่อล้อๆกับของหมอนัทเช่น
อืม
เรื่องของไฟเรื่องของไฟหัวใจเนี่ย มันเต้นช้ามันทำให้
อืม
ไทรอยด์ต่ำไทรอยด์ต่ำเนี่ยมันเกิดอาจจะเกิดการบีบรัดหร
อืม อืมื
อมีอะไร มาทำให้หัวใจ มันเต้นไม่ได้เต็มที่
เออ เออจริงๆหัวใจมันต้องพึบพึบอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันเต้นไม่เต็มที่อืม
อ่าฮะ ใช่ ใช่มันรัดเบื้องซ้าย ผมอ่ะก็จะมานวดเรื่องของช่องท้องเรื่องของ
อืม
หน้าอกด้านซ้ายแล้วก็
ครับ
สะบักด้านซ้าย
เออ
ซะส่วนใหญ่แล้วก็ตรงซอกคอด้านซ้ายเนี่ยเพื่อให้เลือดมันเลือดไหลเวียนโฟดีพอโฟดีเนี่ยแล้วก็ค่อยไปออกกำลังกาย
เออ เออ ครับ อืม
มันจะดี
ครับ
ครับผม
คือทำไมต้องนวดด้านซ้ายหมอต้น
ข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรือนจันทร์คือพักผ่อนกลางคืน
อ๋อ
ไม่ดี
ครับ
เราต้องพักผ่อนพอถ้ามันพักผ่อนไม่ดีเนี่ยเราไปคลายเนี่ยเลือดไหลลมมันจะไหลเวียนดีเราจะพักผ่อนได้ดีขึ้น
เออ โอเคก็คือข้างซ้ายเนี่ยคือกลางคืนใช่ไหม
ใช่
ข้างขวาคือกลางวัน
ใช่ครับ
ถ้าเรานอนกลางคืนได้ดี
ครับ
ก็จะช่วยให้พลังงานเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พลังงานเพิ่มหัวใจก็ดีขึ้น
ใช่มัน
หมอต้นมองอย่างนั้น
เป็นพลังงานซ่อมแซมกลางคืน
อืมอันนี้คือสไตล์แบบ
นะครับ มันต้องพักผ่อน
การนวด
ครับ
ก็คือต้องพักผ่อนด้วย
ครับ
นวดเบื้องซ้ายเวลานวดเบื้องซ้ายคือมีจุดคอ
จุดตรงสะบักครับผมสะบัก
ครับ
กับพวกกล้ามเนื้อด้านหน้านะครับที่รัดตรงปอดตรงอะไรพวกเนี้ยครับ
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
ใช่มันเป็นจุดปิดของธาตุลม
ใช่ไหม ครับ
ต้องคลายให้มัน
อืม
ให้เลือดลมมันโฟลว์ไหลเวียนได้ดีขึ้น
อ่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอย่างเงี้ย
ครับ
เขามีอาการนะเขาจะนวดตนเองยืดตัวเองได้ไหมสามารถได้ไหม
ได้ครับได้
เช่นอะไรเช่นท่าไง
เช่นถ้าเราไม่มีคนนวดนะ
อ่า
เราเข้ามุมสามเหลี่ยมอะของประตูเนี่ย
อ่า อ่า
ยืดเพื่อยืดกล้ามเนื้อหน้าอก
อ๋อยืดกล้ามเนื้ออย่างงี้อ๋อยืดอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ยืดแล้วก็
อ๋อ
พวกสะบักนี่ก็จะได้แล้วก็หน้าอกก็ยืดใช่
คืออย่าให้ตรงนี้มันรัดถูกป่ะ
ใช่กล้ามเนื้อมันรัด
เออมันก็จะโอเคขึ้น
ใช่หัวใจมันก็จะทำงานได้ปกติขึ้น
อ๋อประมาณนี้ อืม
พอปกติขึ้นเราไปออกกำลังกายมันก็จะเป็นปกติ
อืม อืมโอเค
แต่ ครับผมถ้าเราไปออกกำลังกายโดยที่ไม่คลายอ่ะจริงๆมันการออกกำลังกายอ่ะมันก็ทำให้ยืดคลายแต่เราต้องวอร์มมันก่อน
อืม ครับ อืมอืม
วอร์มแล้วค่อยออกกำลังกายมันจะดี
อืม โอเคได้ครับก็ลองแบบนี้ดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
ใครที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์ต่ำนะ นอนเยอะหน่อยแบบที่หมอต้นว่านะครับไปยืดเหยียดหน่อยอย่าให้ตรงนี้มันรัดเนาะแล้วก็
ครับ
ทำให้ร่างกายมีความเคลื่อนที่นะอย่านอนทั้งวัน อย่าแบบว่าเป็นคนขี้เกียจเงี้ยไม่เอานะต้องเติมไฟให้ร่างกายหน่อยไทรอยด์ก็จะดีขึ้นได้นะครับขอให้ทุกท่านนะหายจากไทรอยด์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอกิฟสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ